ไทยเฮแล้วจ้ารอดตกชั้น
เออ
VNL 2025 แม้จะแพ้แคนาดาก็ตามแต่คะแนนรวมเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถไม่ตกรอบ
เออไม่ตกรอบก็คือปีหน้ายังมีเราอยู่อ่ะถูกต้องไม่ตก
ใช
อืม่
ชั้นนะพูดตั้งง่ายแต่เกาหลีไปแล้วนะเธอ
ถูกต้อง อืม
เกาหลีตกชั้นไปแล้วอืม
หมายถึงว่าตกแล้วเหรอ
แกก็ตอนแรกอ่ะ
นี่ไม่ได้ติดตามเมื่อเช้า
ก่อนหน้าเซตเนี้ย
เออ
เกาหลีนำเราขึ้นไป
อ๋อ
เกาหลีขึ้นไป17เรา18
อืม
อืม
แต่พอเซตนี้ปุ๊บถึงแม้เราจะพ่ายแคนาดาแต่คะแนนรวมเราอะ
เยอะกว่า
เมื่อไปเก็บแต้มอะเราได้เซตเยอะกว่า
อืม
เราก็เลยทำให้
คะแนนรวม
คะแนนรวมเราขยับขึ้นไป17แกมันต้องแตก
เกาหลีก็เลยตกแทน
ใช่
เราก็เลยไม่ตกชั้นไงเกาหลี
อ๋อ
เราก็เลยรอดไงรอดไงเพราะตอนแรกก็เดชะบุญบุญบาปไงแก
ก็ตกชั้นแทน อืม
บุญรักษาเรียกบุญรักษา
เข้าใจไหม เออ
เธอกระทงกระเทยคนโอ้โหหน้า Facebook รู้เลยว่าไม่ใช่ว่ายังไม่ว่าตื่นเช้านะยังไม่นอนค่ะเช้านี้รถก็เลยโล่งๆกระเทยไม่ขับรถกันมาไงหนู
ใช่ แต่ตอนนี้นะถ้าเกิดใครที่ insight วงการแบบวอลเลย์บอลนะอยู่ในเพจต่างๆแบบนี้นะ
อ่าอ่า
อืม
เออ
คือตอนนี้โค้ชอะ โค้ชก็คือโดนหนักมาก
อืม
โค้ชก็คือโดนหนักเพราะแบบทำไมถึง
ตอนนี้ใครเป็นโค้ชอะ
โค้ชออส
ออส โดนว่าเป็นไง
โดนดราม่าเหรอ
ก็ไม่ได้เชิงดราม่าหรอกแต่ก็จะเป็นเชิงว่าทำไมเล่นเกมกำลังดีๆถึงเปลี่ยนตัวคนนั้นคนนี้ออกเปลี่ยนคนนี้เข้า
อ๋อเปลี่ยน
อืม
ทำไม
ไปเปลี่ยนมา
มันไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือจังหวะที่เกมกำลังเดินสวยๆอยู่อ่ะ
ดันเปลี่ยนตัว
ดันเปลี่ยนตัว
อืม
อะไรแบบเนี้ยคนก็จะแบบ
คนมีคำถามอืมงง
งง ตอนนี้ก็คือเรียกร้องให้เอาโค้ชด่วนกลับมา แต่ตอนโค้ชด่วนอยู่ก็เรียกร้องให้เอาโค้ชออสกลับมา
อืม ก็งง
เออ
ก็เลยงงว่าเอาสรุป
ตกลงเอายังไง
เอายังไง
เธออย่าอะไรแน่นอนกับพี่จะเทย
<laughs>
พี่จะเทยจะเป็นอย่างนี้เธอเธอเข้าใจไหม
เธอแต่ว่าสรีระอะฝั่งแบบพวกแคนาดาพวกอะไรอะแขนขาเขายาวเนาะ
เขาได้อยู่แล้วเธอ
แล้วฉันเป็นคนที่ชอบดูแบบ Highlight วอลเลย์มาก
เออ
เวลาที่แบบ ใน Facebook ในอะไรอย่างเงี้ยเวลามัน play ขึ้นมามันก็จะเป็นวอลเลย์ต่อ
อ่าฮะ เออ
เออ
กันใช่ป่ะ
เออ
เราก็จะเห็นฟอร์มนักกีฬาไทยอ่ะเวลาไปเล่นให้กับทีมต่างประเทศที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยนะ
เล่นดีเนาะ
เล่นดีมาก
เคยเห็นเหมือนกันว่าแบบ
เล่นถูกป่ะ
ทำไมเล่นดีวะ
ถูกเล่นดีมากแต่ปรากฏว่าพอมาอยู่กับทีมไทยอ่ะ มันดู
แปลกแปลก
แปลกแปลก
มันไม่ปา
ปาด มันดูแปลกแปลก
เออ แปลกแปล ก
เออเพราะอะไรอะแปลก แปลกเนาะ
เพราะปกติเล่นทีมต่างชาติคือปัด
ปัด
เออเล่นดี
มัน
มาก
เล่นปัดเล่นปัดเออ
ปัดเลยมันปัด
มันปาดมันปาดเลย
เล่นปัดมาก
เข้าใจยัง
แต่พอมาอยู่กับทีมไทยมันดูแปลกแปลก
ไม่แล้วคือฉันเห็นแบบคนแชร์มาบอกว่าที่ผ่านมาเล่น5 คนไม่มีตัวสำรองเหรอหายไปไหนอะใครหายไปอะ
ประเด็นคือ
เจ็บเยอะ
ไม่ใช่แล้วล่าสุดคือไม่รู้ด้วยว่าลงไปแค่5 คน
จริงเหรอ
แมตช์ก่อนหน้า
แมตช์ก่อนหน้าเนี้ย
ใช่
อ้าวแล้วยังไงทำไมไปไหนกันหมดอะ
ที่ก็เคยแชร์กันใช่ไหมบอกว่านี่แน่เจอฉันเล่น5
เออพี่ก็เทยแชร์
คนไปเลย ไม่รู้ตัวว่าตัวเองลงไป5 คน
ไม่แล้วประเด็นบอกว่าอีกคนไปไหนกลับมาก่อน
แล้วกรรมการอ่ะเป็นคนเป่านกหวีดเพราะกรรมการนับแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โยมี 5 คนโย
แล้วอีกคนไปไหน
คืองงกันไงว่าสรุปแล้วอะใช่ปะ
มันเหมือนเป็นจังหวะเปลี่ยนตัวพอดีค่ะ
มันเป็นจังหวะเปลี่ยนตัวพอดีแล้วพอเปลี่ยนออกแล้ว
ใช่แล้วพักอะไรประมาณนั้น
มันไม่มีคนเข้ามา
ลืมเก็บข้าวเออ
ก็เลยเล่นไป5 คนแล้วกรรมการก็นับเว้ย ปิ๊ก no you มี5 1 2 3 4 5
เออ
อีกคนนึงค่อยลงมา
นี่ไง
เห็นไหมล่ะ
เด็กใหม่เขาอยากลองเล่นแผนเกมใหม่ๆอ่ะอันนี้ฮันกุกบอก
อืม
เราก็
อืม
เออ
เห็นเล่นได้
จนกรรมากา
จนกรรมการพูด
ร
การ
เอ๊ะมันดูแปลกขอเป่านกหวีดดังปาด
แปลกแปลก เข้าใจป่ะอืม
อยู่มี 5 คน
เออไตลานเดียอยู่มีห้าคอน
ไม่แล้วแบบ แล้วคืออยากรู้พอห้าคนอ่ะมันก็ต้องมีแบบแผนการเล่นอ่ะมันไม่ครบมันไม่รู้สึกกันเลยเหรอวะ
ก็นั่นแหละฉันก็งงแต่ประเด็นคือเลยรู้ป่ะตอนนี้ฉันอ่านเท่าที่อ่านนะเหมือนเยเพียวอะเยเพียวคือรับจบทุกโค้ดทุกแมตช์เหมือนกันนะคือแบบเหมือนโดนด่าโดนอะไรอย่างงี้ป่ะเขาบอกว่าต้องแบบ
อืม
ทน
ต้องไปดูแลสภาพจิตใจด้วย
อ๋อเหรอ
อันนี้คือที่ในเพจเขาพูดถึงกันนะทางเราเองเราก็แบบไม่ได้อินไซต์ขนาดนั้นเราก็ได้แต่ให้กำลังใจทีมสาวไทยคือเราก็เราไม่ได้ดูชำนาญถึงขนาดที่ว่าจะไปรู้หรอกว่าฟอร์มคนนี้ไม่ดีฟอร์ม
เออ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 
อ่ะจริง
คนนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
โนวันบอกไม่ใช่จริงๆเราตั้งใจทางเราต่อให้เขา
เข้าใจยัง
หรอเราต่อเลิศขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นแบบต่อให้
เป็นการแข่งแบบใหม่แบบสับ
เล่นแบบ